คลิปนี้
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่เมืองระยอง ไปกราบล่างพระเกจิดังของเมืองระยอง นั่นก็คือ หลวงปู่กัสสปะมุนีครับ ที่วัด ปิปผลิวนาราม
กูงามคือดังพระแมน
กราบล่างและลอดโลง
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
หลวงปู่กัสสปะมุนีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับ และขึ้นยอดเขาไปชมวิวงามๆหลักล้าน บนเทือกเขาสุนทรีบรรพต ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจอน ทูป CHANNEL กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ